ผมคนนึงนะฮะจะเป็นลูกค้าประจำของคัปป้า ซึ่งคัปป้าเนี่ยนะครับเป็นคาเฟ่ที่ตั้งอยู่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งมีประมาณ 3 สาขาและสาขาที่ผมทานประจำเลยนะฮะนั่นก็คือเป็นสาขาที่อยู่ในเซาเทิร์นนะครับในปั๊มน้ำมันเชลนะซึ่งของเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเบเกอรี่กาแฟหรืออาหารนะครับ ค่อนข้างจะติดไปทางพรีเมียมหน่อยนะฮะซึ่ง <laughs> หลายซึ่งเหลือเกิน และตอนนี้นะครับสาขาที่ 4 เขาเปิดใหม่เลยนะครับ ตั้งอยู่ในใจกลางเวียงสะเลยนะครับ โดยภายในคาเฟ่แห่งนี้นะครับแบ่งเป็น 2 ส่วนด้วยกันส่วนแรกคือส่วนเบเกอรี่นะครับเครื่องดื่มนะครับ และก็อีกส่วนหนึ่งจะเป็นด้านหลัง ซึ่งจะเป็นในส่วนของอาหารนะฮะ โดยที่นี่นะครับเขาเปิดเป็น flagship store เลยนะครับ สาขาใหญ่มาก โดยเขาเปิดใหม่ร้อนๆ สดๆ แบบอุ่นๆเลยนะครับ ช่วงนี้คนก็จะเยอะหน่อยนะครับ วันนี้ผมก็เช่นเคยนะครับ วันนี้ขอไปตำสาขาใหม่แล้วกันนะครับ และต่อให้เป็นสาขาใหม่นะครับ ผมก็ขออนุญาตจิ้มเป็นเมนูเดิมนะครับซึ่งเป็นเมนูที่ผมโปรด
สวัสดีครับ กองเบียร์วันนี้